สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชค ส พาโชคคนเดิม เก้าสี่พารวยครับ เมื่อนี้พศพาพี่พาน้องมาพบกับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับมาตามแนวทางรัฐบาลไทยของหลวงพี่แขกนะครับ งวดวันที่ สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ หลวงพี่เพิ่นก็ให้แนวทางมาแล้วนะครับ โดยการที่หลวงพี่เพิ่นส่งมาให้นะครับพศก็เลยถือโอกาส เอามา แบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เอามาแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยของหลวงพี่แขกนะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมาครับแนวทางรัฐบาลไทยของหลวงพี่แขกกับเขา เป็นเขาเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งกับเขาครับของหลวงพี่แขกครับ จริงๆแล้วเลขวิ่งของเพิ่นก็ เข้าตลอดนะครับเลขวิ่งของหลวงพี่แขก มันก็เป็นบางบางงวดนะครับบางงวดก็เข้าตรงๆบางงวดก็เข้าแต่วิ่งครับเข้าแต่เลขเด่นนะครับ ก็เป็นปกติ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับ ผู้ให้แนวทางนะครับก็ดีก็เดาครับ ยังได้ก็ดีดีก็เดาเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี เฮากับพิจารณาเอาครับ สำหรับงวดนี้หลวงพี่เพิ่นให้มานะครับเลขเด่นนะครับ วิ่งรูดไปที่ แปดนะครับ ร่องสี่ วิ่งรูดแปดรองสี่เฮาก็อาจจะวิ่ง วิ่งแปดตัวเดียวก็ได้นะครับ หรือสิเอาสี่ไปนำก็ได้ แล้วแต่มักนะครับ บางที่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาอาจสิไปเห็น ตัวเลขแนวทางจากหลายๆอาจารย์มา อาจจะมาตรงกันกับเลขของหลวงพี่เพิ่น เฮาก็ไปจับวิ่งเบิ่งก็ได้ครับ คือเลขตัวเดียวนี่ส่วนมากมักสิแม่นนะครับ บางคนว่าโอ้ลงทุนเลขตัวเดียวมันได้น้อย แต่ว่าจังได้จังใดก็ดีกว่าบ่ได้น้อยดีกว่าเสียน้อยนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็ จังใดก็ให้พี่น้องพิจารณาเอาเพราะว่า ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางครับท่านผู้ชมครับ ตัวเลขทุกตัวก็มีเข้ามีหลุดนะครับ แต่ละอาจารย์คือกันหมดครับบ่มีผู้ใดสิไปถือทุกงวดนะครับ บางงวดก็เข้าบางงวดก็หลุดนะครับ เอาเตรียมจดเลยครับเตรียมจดเลยพี่น้อง เอฟ ซี ครับเขียนตามคำบอก เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปพศกะสิโชว์ตัวเลขให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนะครับ ช่วงท้ายคลิปนะครับช่วงนี้เขียนตามคำบอกไปก่อนนะครับ เลขวิ่งนะครับวิ่ง วิ่งแปด วงกลมที่แปดรองสี่นะครับอันนี้คือเลขวิ่งนะครับ ชุดสามตัว มีอยู่สองหางครับเพิ่นให้มา สามตัวให้มาสองหางนะครับ สี่แปดสามครับท่านผู้ชมครับสี่แปดสามครับ ศูนย์แปดสาม เพิ่นให้มาสองหางครับ นะครับเพิ่นก็ตัดมาให้พร้อมครับแจงมาให้เรียบร้อยนะครับ สามตัวสี่แปดสาม ศูนย์แปดสามนะครับ ตัดออกมาก็มี แปดสาม สี่แปด สี่สาม ศูนย์แปด ศูนย์สามครับ เลขสองตัวมีอยู่ห้าหางครับไปกับกระซิบนะครับ แต่หลวงพี่เพิ่นบอกว่า จริงๆแล้ว ของหลวงพี่แขกเพิ่นบอกว่าตรงๆไม่ต้องกลับนะครับแต่ว่าพี่น้องกลับไปเด้อครับกลับไปพร้อม มันก็บ่มีผู้ใดฮู้หรอกว่ามันสิออกตัวใดเนาะครับถ้าฮู้ก็ จัดหนักไปแล้วนะครับ หลวงพี่เพิ่นก็บ่ฮู้คือกันเพิ่นก็ เอามาให้เพราะเป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางนะครับในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ อ่าเดี๋ยวทวนอีกทีหนึ่งเด้อครับท่านผู้ชมครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ วิ่งรูดนะครับ แปด รองสี่ ครับ ส่วน เลขสามตัวก็มีอยู่สองหางครับ สี่แปดสาม ศูนย์แปดสามครับ อ่าคือสีท่านนี่เนาะครับพี่น้องสีถ้าว่าท่านจังใดก็เบิ่งตอนท้ายคลิปนะครับ ช่วงท้ายคลิป ก็ที่โชว์ตัวเลขให้ พี่น้องสิได้เอาไป พิจารณาหรือเอาไปลงทุนนะครับแต่หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับ แต่ว่าหลวงพี่เพิ่นก็บอกว่าจริงๆแล้ว ตัวเลขแนวทางของหลวงพี่นี่ส่วนมาก สิเน้นไปที่บนนะครับ ไปที่รางวัลที่หนึ่งนะครับเลขถ่ายรางวัลที่หนึ่งครับ เอาก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้บางที่โชคดีอาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้ครับ หรือว่าไปเขาเลขหน้าเลขหลังก็ได้คือกันครับ ทุกอย่างเป็นไปได้นะครับ อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้คือบ้านนะครับท่านผู้ชมครับบ่มีหยังสิเป็นไปบ่ได้ครับ เป็นไปได้หมดครับ จับคู่สองตัวนะครับสองตัวก็มีแปดสาม สี่แปด สี่สามศูนย์แปดและก็ศูนย์สาม แปดสามสี่แปด สี่สามศูนย์สาม ศูนย์แปดครับ เลขหลวงพี่เพิ่นนี่ แปดมาแห้งนะครับเลขหลวงพี่แขกวันนี้แปดมาแห้ง เพราะว่า ทุกตัวสิติดแปดเป็นส่วนมากนะครับ ติดแปดติดสี่นะครับเลขเพิ่นติดแปดติดสี่คือร่องตัวร่องก็คือสี่ ครับ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี อยาก โทรถามแนวทางหรืออยากคุยกับหลวงพี่แขกหมายเลขโทรก็อยู่ใต้คลิปนะครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สี่ เก้า สี่นะครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สี่ เก้า สี่อันนี้เป็นหมายเลขโทรนะครับ หลวงพี่แขกแนวทางรัฐบาลไทยวิ่งรูดไปที่ แปด รองสี่นะครับ จังไดพี่น้องก็เตรียมแคปเตรียมจดนะครับ ช่วงท้ายคลิปนะครับช่วงท้ายคลิปแล้ว ให้เตรียมแคปเตรียมจดเลยครับท่านผู้ชมครับ ทางช่องก็ขอย้ำว่าตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อครับตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อครับท่านผู้ชมครับ ท้ายคลิปให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวยกันสุขผู้สุขคนครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เขามาให้กำลังใจครับ ผู้ที่กำลังชมคลิปอยู่ในขณะนี้ก็ให้โชคหมานร่ำรวยกันสุขผู้สุขคนครับ รวยรวยเฮงเฮงปังปังครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ